ให้กูรอมาเป็นชั่วโมงแล้ว ให้กูรออีกนานไหมเนี่ย กูรอมานานมากแล้วนะเนี่ย
อืม
คนแบบนี้มันต้องเจอกู เดี๋ยวมันต้องโดนกูแน่
อืม
กูรอเป็นชั่วโมงให้กูรอเป็นชั่วโมงได้อย่างนี้
พี่ใจเย็นเลย
กูต้องรออีกนานไหมเนี่ย
นิดเดียวเองพี่แค่นี้เองเดี๋ยวก็ไปถึง
กูรอมานานแล้วอะ เดี๋ยวมึงโดนกูคนแบบนี้มึงต้องโดนกูด่า
ยัง ยังมีเลย
มึงต้องโดนกูแน่เดี๋ยวมึง
พี่เอเอาบัตรเครดิตมาหน่อยจ่ายตังค์
อ่ะครับ ครับนะ
โอเค อันนี้นะ
ครับ
อืม
เป็นไงมันต้องโดนกูด่าแบบนี้
พี่
จะขำอะไร
ทำไม ทำไมพี่ไม่เก่ง
มึงจะขำอะไร
ทำไมพี่ไม่เก่งเหมือนเมื่อ
กูโกรธอยู่
พี่ไอดอลผมเลยเนี่ย
มึงขำอะไรกูขำดิ มันต้องโดนกูด่าแบบเนี้ย
พี่ไอดอล พี่ไอดอลผมเลยเนี่ย
บ้าที่สุดเลย
เก่งจริงๆเลยพี่ ทำไม พี่ไม่เก่งอย่างเมื่อกี้เลย
เสร็จแล้วไปเลยป่ะ
ไปเลยครับไปไหนครับ
ไปห้างต่อ
ได้ครับ